ขึ้นปากด้วย
ตายเลย
<laughs> ไม่มันโอ้มันแม่นอ่ะมันแม่นอ่ะ ดูความที่มันแม่นอ่ะเข้าใจไหม เอา โอ้ย เออหลุดเว้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
แม่นเป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้ได้ปลานิล3ตัวเองครับเอ้ยวันเนี้ย
ต้องทำคลิปปลานิล3ตัวแล้ว ผมก็เห็นมันหมดอยู่นี่ตัวหนึ่ง หาย
ใสสวยอยู่ ใสต้ม
ไซส์กำลังกินไซส์เนี่ย
ไทยกำลังทอดอิ่มคนเดียว
ทอดก็ดีต้มก็ดีราดพริกก็ดีไซส์นี้
แจ๋ว แจ๋ว หมดแล้วยิงปลาเอกได้วิ่งหมดแล้วเว้ย ปลาเอกได้วิ่งเลี้ยงไว้ช่างละยิงหมดแล้วครับโอ้ทั้งปลา เนินทั้งปลาสวายนู่นเอกเอ้ยช่างละหวดหมดแล้วนู่นสวายก็4ตัว นู่นน่ะ เอา
ไปแล้วจิไป
ไปแล้วเหรอ
เอาไหลออกจากป่าไป เข้ากันนะใช่ไหม นั่นเริ่มกลับมาแล้ว
เริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหม
อย่างมีขึ้นอยู่ตรงเนี้ยใหญ่ๆ